สวัสดีค่ะ พบกับเบียร์เพอร์เฟคคาร์อีกแล้วนะคะ วันนี้เบียร์ก็จะมารีวิวในส่วนของรถเก๋ง Toyota Corolla Altis นะคะ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด รถเป็นตัว E นะ สภาพภายนอกนี่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วก็สมบูรณ์แบบนะคะ สีไม่มีในส่วนของริ้วรอยใด ๆ นะ รุ่นนี้ รอยสะเก็ดหินไม่มี รอยขีดข่วนไม่มีเลยนะคะ มาดูในส่วนของตัวด้านหน้ากันก่อนเลย ด้านหน้าตัวนี้โคมไฟของเขาก็จะเป็นในส่วนของไฟแบบ multi-reflector นั่นเองนะ แล้วก็จะมีไฟในส่วนของ Daytime Running Light มาให้ด้วย ตัวนี้จะเป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ กันชนหน้าด้านล่างจะตัดสีดำมาให้สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็จะมีในส่วนของกระจังหน้าแบบโครเมียมมาพร้อมกับโลโก้ Toyota ให้นะคะ ตัวนี้นะ ด้านข้างตัวนี้เป็นแม็กรมตัด two-tone มาให้นะ ปัดเงามาให้แล้วเรียบร้อยเป็นขอบ สิบหก นะคะแม็กแม็กแท้มาจากโรงงานเลยนะ รุ่นนี้นะ ด้านข้างของเขากระจกก็จะมาในส่วนของสีเดียวกับตัวรถพร้อมด้วยระบบพับเก็บอัตโนมัติให้ แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยนะ มือจับประตูนะคะ ตัวนี้จะมีคิ้วโครเมียมมาให้ทั้งสี่บานแล้วนะ ระบบช่วงล่างตัวนี้จะเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะคะ ตัวนี้ระบบเบรกของเขาก็จะเป็นในส่วนของ เอ บี เอส แล้วก็มาพร้อมกับระบบเสริมแรงเบรกให้ บี เอ นะคะ แล้วก็ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี มีมาให้ด้วย ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีตัว ซี อาร์ ซี นะ ตัวนี้ใส่มาให้แล้ว แล้วก็ในส่วนของระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี เขาก็ใส่มาให้นะคะ ตัวนี้นะ ใครที่มองหารถเก๋งที่สภาพพร้อมใช้งานแล้วก็สมรรถนะเรื่องความปลอดภัยค่อนข้างสูงเนี่ย ตัวนี้เบียร์ให้อยู่ที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย คิ้วขอบประตูตัวนี้ก็จะเป็นเส้นสายโครเมียมมาให้นะคะ เรียกได้ว่าดีไซน์เขานี่ค่อนข้างที่จะดูหรูอยู่นะ แล้วก็คิ้วกันสาดก็มีมาให้แล้วนะคะ รุ่นนี้นะ ในส่วนของไฟท้ายของเขานะ ตัวนี้ไฟท้ายของเขาก็จะตัดคิ้วโครเมียมมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายก็มีคิ้วโครเมียมมาให้ด้วย แล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะ ไฟตัดหมอกหลังมีมาให้นะ พร้อมด้วย ในส่วนของตัวรุ่นของเขาเป็น Corolla Altis ก็ติดมาให้แบบสวยๆแบบนี้เลย ระบบไล่ฝ้าด้านหลังก็มีมาให้นะคะ รุ่นนี้เรียกได้ว่า ใส่ออปชันมาให้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ ในเรื่องของดีไซน์ตัวรถนะ สวยมากเลย มาดูในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารกันบ้างว่าภายในห้องโดยสารของตัวนี้จะสวยขนาดไหนเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ มาในส่วนของตัวภายในห้องโดยสารตัวนี้ก็จะคุมโทนออกมาเป็นสีดำนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้านะ แต่สภาพค่อนข้างที่จะยังใหม่เอี่ยมอยู่ไม่มีรอยยุบรอยย้วยใดๆนะ เบาะยังแน่นๆอยู่เลยนะคะ เบาะผ้ามันก็จะดีอย่างหนึ่งคือมันไม่ได้เก็บอุณหภูมิความร้อนสูงนั่นเอง แต่ถ้าเป็นเบาะหนังเนี่ยมันจะเก็บอุณหภูมิสูงกว่านะ ถ้าเบาะผ้าข้อดีของมันก็คือระบายความร้อนได้ดีนะ สำหรับใครที่กำลังมองหาอยู่นะ รุ่นนี้นี่เรียกได้ว่า ค่อนข้างที่จะดีไซน์ออกมาได้สวยงามมากเลยนะคะ ในส่วนของหน้าจอวิทยุก็จะรองรับในส่วนของ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม นะคะ ตัวนี้ ซี ดี ได้ ยู เอส บี ได้นะ เรียกได้ว่าก็ ให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของช่องต่อ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ มาให้นะคะ ระบบแอร์ก็จะมีปรับระดับแรงลมได้ ปรับอุณหภูมิได้นะ พร้อมด้วยระบบไล่ฝ้าก็มีมาให้ แล้วก็รองรับในส่วนของระบบหมุนเวียนภายในตัวรถแล้วก็นอกรถได้ด้วยนะคะ รุ่นนี้นะ ช่องต่อไฟมีมาให้นะคะ สิบสอง โวลต์รอ ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ เป็นเกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะ รุ่นนี้มาพร้อมกับโหมดสปอร์ตเร่งแซงให้ด้วยนะคะ เบรกมือยังเป็นเดิมๆอยู่นะ รุ่นนี้ ภายในของเขาเนี่ยพวงมาลัยก็จะเป็น สาม ก้านแบบ มัลติฟังก์ชันนะคะ แล้วก็จะตัดโครเมียมมาให้นะคะ ทำให้ตัวพวงมาลัยดูสปอร์ตมากขึ้นนะ หุ้มหนังมาให้นะจ๊ะตัวนี้ หัวเกียร์เขาก็ออกแบบมาค่อนข้างที่จะดูสวยงามนะ เรียกได้ว่า ออปชันภายในการดีไซน์เนี่ยค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตแล้วก็มีความหรูนะคะตัวนี้ แอร์แบ็กเนี่ยมีมาให้เยอะมากรุ่นนี้มีมาให้ทั้งหมด เจ็ด จุดเลยนะคะ พร้อมด้วยในส่วนของตัวเสริมในเรื่องของหัวเข่าคนขับมาให้ด้วย ตัวแผงประตูนะคะ ก็จะตัดขอบโครเมียมตรงนี้มาให้นะ เรียกได้ว่ามันจะดูไม่โล้นนะตัวนี้ เวลาตัดโครเมียมมาให้มันก็จะเสริมในเรื่องของความหรูมาให้นะคะ กระจกขึ้นลงแบบไฟฟ้านะ แบบสัมผัสเดียวด้วย พร้อมด้วยระบบป้องกันการหนีบให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็กระจกมองข้างก็จะเป็นในส่วนของปรับไฟฟ้านะคะ แต่เวลาที่เราล็อกรถรุ่นนี้เนี่ยมันจะพับเก็บให้อัตโนมัติอยู่แล้วสำหรับใครที่ชอบลืมนะ เวลาที่เราไปจอดในที่แคบ รุ่นนี้จะ save ในเรื่องของความปลอดภัยให้ รับรองว่ากระจกของคุณไม่โดนเฉี่ยวแน่นอน ตัวแอร์เขาก็จะดีไซน์ออกมาให้แบบเป็นทรงกลม แล้วก็ตัวนี้สามารถปิดได้ด้วยนะ เนี่ย เห็นไหม เป็นทรงกลมค่อนข้างที่จะดูสปอร์ตนะ รุ่นนี้นะ ภายในค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบมากนะคะ ตัวนี้ไม่มีริ้วรอยใดๆนะ สภาพยังใหม่ๆกริบกริบอยู่เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องบ้างว่าห้องเครื่องของเขาจะสภาพเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเบียร์พาไปชมห้องเครื่องค่ะ มาชมห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ห้องเครื่องตัวนี้นี่เราไล่กันก่อนเลยมาจากน็อตด้านในตัวนี้เลย ฝากระโปรงตรงนี้ยังเดิมๆอยู่นะคะ ตัวนี้ไม่เคยโดนถอดโดนขยับใดๆนะ สีน็อตยังอยู่เหมือนเดิมนะคะ รอยเหลี่ยมน็อตเนี่ยยังไม่หายเลย ในส่วนของตัวคานหน้านะคะ คานหน้ายังสมบูรณ์แบบทุกอย่างนะ เป็นคานเดิมมาจากโรงงานนะคะ เครื่องยนต์เดิมทุกอย่างน้ำมันเครื่องไม่เยิ้มนะคะ รุ่นนี้ ในส่วนของตัวฉนวนกันความร้อนด้านบนก็ยังค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อยู่นะคะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆยังสมบูรณ์แบบสติกเกอร์มอกตรงนี้ยังอยู่อยู่เลยนะคะ อ่ะ เรียกได้ว่า สวยงาม ไม่มีที่ติเลยสำหรับรถคันนี้นะ สภาพแบบนี้ห้องเครื่องแบบนี้ภายนอกภายในดูใหม่แล้วก็สะอาดแบบนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของราคากันบ้างว่าราคาตัวนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเบียร์พาไปดูราคาค่ะ มาดูในส่วนของราคากันบ้างนะคะสำหรับ Corolla Altis รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด นะกำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าแรงบิดสูงสุดให้ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้าไอ้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นิวตันเมตรเลยค่ะตัวนี้ ราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทเองค่ะ เรียกได้ว่าไม่แพงเลย และยังไม่พอวันนี้ Perfectcar เราจัดโปรโมชั่นให้ออกรถแค่ หนึ่งร้อย บาทนะ ฟรีในส่วนของค่าจัดค่าโอนนะคะ เราไม่เก็บนะ แล้วก็ฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน หนึ่ง ปีเต็มๆให้กับคุณอีกด้วย ยังไม่พอนะคะ เรายังมีในส่วนของฟรีบริการล้างขัดเคลือบสี แล้วก็ตรวจเช็ครถ ยี่สิบเก้า รายการก่อนส่งมอบถึงมือคุณนะคะ นอกจากนั้นแล้วถ้าใครที่อยากจะเดินทางมาดูรถตัวจริงกับเราเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามาได้ที่ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า นะคะ ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด รถคันนี้ราคา สี่แสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน ถ้าผ่อนผ่อนได้สูงสุด แปดสิบสี่ งวดนะ จะตกงวดละ แปดพัน เท่านั้นเองออกรถแค่ หนึ่งร้อย บาท เรียกได้ว่าคุ้มมากๆนะคะสำหรับวันนี้นะสำหรับใครที่กำลังดูคลิปเราอยู่นะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วย แล้วก็กดแชร์ให้เราด้วยนะ ถ้าคุณกดติดตามคุณจะไม่พลาดในส่วนของตัวรถสวยๆ เราจะมาอัปเดต รถเข้าใหม่เรื่อยๆนะคะ วันนี้คลิปนี้เบียร์ก็ต้องขอตัวลาลูกค้าไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพร้อมรถสวยๆ แล้วก็สาระดีๆค่ะสวัสดีค่ะ